สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ กลับมาพบกับน้ำเช่นเคยนะคะ กับหัวข้อ Random of Love นะคะ วันนี้น้ำใช้ไพ่ผีน้อยนะคะ ในการ Random เนาะ เพื่อไปดูว่า ความในใจอะไรนะคะ ที่คนคนนั้นไม่ยอมบอกเพื่อนๆนะคะ สามารถดูได้ทุกราศีเลย ถ้าเกิดดึงดูดเข้ามาเจอนะคะ พลังงานอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะ เพราะเป็นแรนดอมนะคะเพื่อนๆ ขอให้รับแต่สิ่งที่ดีๆ อะไรที่ไม่ดีไม่ใช่ไม่ตรงนะคะ ก็ให้ทิ้งไว้นะคลิปนี้ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะไปเริ่มกันเลย มาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ น้ำขอดูพลังงานของคนที่อยู่ในใจเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวน้ำจะพูดลัคนาราศีพลังงานที่เด่นๆของเขาในคลิปนี้ด้วยนะ แต่ฝั่งของเราเนี่ยสามารถดูได้ทุกราศีนะคะ น้ำขอพลังงานของคนคนนั้นค่ะ คนที่อยู่ในใจเพื่อนๆที่มาเจอคลิปนี้นะคะ เรามาดูกัน ความในใจอะไรที่เขาไม่เคยพูดกับเพื่อนๆคะ และเขาเป็นใครพลังงานแบบไหน 7ถ้วยนะคะ พลังงาน7ถ้วย คนในฝันนะคะ เขาน่าจะเป็นคนที่ตรงสเปคเพื่อนๆ หน้าตาดีมีเสน่ห์นะคะ มีคนเข้ามาชอบเขาเยอะ 2ดาบเป็นพลังงานที่ อาจจะมีการเงียบหายกันไปนะคะ ไม่ได้พูดคุยกัน 5ดาบ ความไม่ยอมนะคะ การเดินหันหลังให้กัน การขอโทษนะคะ อยากขอความรัก อยากเข้ามานะคะ เพื่อแบบ อ่ะ เอาถ้วยจากเราไปเถอะ เราขอโทษ <laughs> มันก็ดูจะง่ายไปเนาะ อาจจะเป็นพลังงานที่แบบเหมือนมีการเงียบหายกันไปนะคะเนี่ย The Hermit นิ่งเงียบนะคะ ปลีกวิเวก เข้าถ้ำนะคะ คนคนนี้ ลังเล เขาเป็นคนที่ลังเลนะคะ หรือว่าโรเลเก่งด้วยนะ อารมณ์ประมาณว่าตัดสินใจไม่ได้สักทีนะคะ ใจหนึ่งเขารู้สึกว่าเขาแบบ เหมือนอยากกลับเข้ามามอบความรักให้กับเพื่อนๆนะคะ แต่อีกใจหนึ่งก็นิ่งอะ เนี่ย คอยดูเราแบบนิ่งๆเงียบๆนะคะ โดยที่ไม่ take action ใดๆ อาจจะเป็นเพราะเขาแบบ ไม่มั่นใจนะคะ ราชาถือไม้ คนที่มีเสน่ห์ มีทางเลือกนะคะ เข้ามาในชีวิต The High Priestess นะคะ ความในใจอะไรที่เขาไม่เคยบอกเราคะ ความในใจ ความในใจที่เขาไม่เคยบอกนะคะ คือเขาอยากเข้ามาคุยด้วยมากๆ ไม่อยากทำแบบเหมือนไม่สนใจ ทำเป็นไม่แคร์นะคะ เนี่ย ทั้งๆที่ความเป็นจริงอยากเข้ามาคุยด้วยนะคะ อยากเข้าหา จะบอกว่าแอบส่องไหม ในบางท่านน่ะ น้ำเห็นถึงคนที่เขาเข้ามาส่องเลยนะคะ แต่จะส่องแบบนิ่งๆ แบบไม่ทำอะไรนะคะ แต่ในบางท่านเนี่ย ถ้าเกิดไม่ได้บล็อกกัน แล้วยังมีการแบบ มีโซเชียลของกันและกันอยู่นะคะ บางคนเนี่ยถ้าเกิดเปิดสาธารณะนะคะ เขาอาจจะมาส่องเพื่อนๆก็ได้ อาจจะส่องแบบเงียบๆ โดยที่ยังไม่ take action นะคะ ขอขยายด้วยไพ่ชุดนี้ละกันเนาะ ขอดูหน่อยค่ะว่าอะไรที่เขาลังเล เหมือนเขาลังเลที่จะบอกอะไรบางอย่างนะคะ แต่เขาไม่กล้า เนี่ยลังเลที่จะเข้าหานะคะ ลังเลที่จะเข้ามาบอกแบบความรู้สึกของเขาอะค่ะเนี่ย อัศวินถ้วยนะคะ ตัดสินใจไม่ได้สักทีว่าจะเข้ามาหรือไม่เข้านะคะ ทั้งที่ความเป็นจริงเนี่ยเขาแบบ เขาเรียกว่า ไม่สามารถเอาเพื่อนๆออกจากความคิดความรู้สึกของเขาได้นะคะ อาจจะมีอีโก้ก็ได้นะคะ แบบไม่กล้าเข้าหาปากแข็ง ไม่กล้าพูดความในใจนะคะ ตัดสินใจไม่ได้ อยู่ในจุดที่เขาแบบ สับสนนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ขอดูอีกนิดนึงค่ะว่า The High Priestess มาบอกอะไรคะ ความในใจที่เขาไม่เคยพูด ความในใจที่เขาไม่เคยพูดนะคะ คือเขาคอยส่องเพื่อนๆตลอดเลยเนี่ย อุ๊ย แล้วดูแบบไพ่ตกลงมาก็ยังเป็นอัศวินไม้นะคะ คือความในใจที่เขาไม่เคยพูดเนี่ย คือเขาอยากเข้ามาพูดนะคะ แม้ว่าในความเป็นจริงอาจจะเป็นแบบเหมือนคนที่ดูชิลๆ ดูไม่ได้สนใจ ดูรักอิสระแคร์แต่ตัวเองนะคะเนี่ย ทำอะไรตามใจตัวเอง ทั้งที่ความจริงเขาสนใจเพื่อนๆอยู่ตลอดเลย เหมือนเขาทรมานกับการที่ไม่ได้เข้ามาพูดในสิ่งที่เขารู้สึกนะคะ ทำได้แค่ส่องเพื่อนๆ นี่คือความในใจของเขานะคะ <laughs> มาขอดู ความในใจของเขาอีกค่ะ ในตำแหน่งอัศวินถ้วยแล้วกันนะคะ อัศวินถ้วยมาบอกอะไรเพิ่มเติม 6ถ้วยนะคะ คิดถึง อยากกลับมาหานะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดนะ บางคนนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็น คนคุยเก่าๆ เพื่อนเก่า คนรักเก่า หรือแม้กระทั่งคนที่เคยเจอกันเมื่อนานมาแล้วนะคะ คนในวัยเด็ก หรือ คนที่เคยแบบมีความรู้สึกดีๆให้กันก็ได้นะคะ หากไม่มีสถานะกันเนาะ เนี่ยเขาคิดถึงเพื่อนๆนะคะ แต่ไม่กล้าเข้าหา คิดถึงมากๆ ว้าวุ่น <laughs> ว้าวุ่นนะคะ เพราะตัวเองเนี่ยดันเป็นคนที่ปากแข็ง เป็นคนที่แบบมีฟอร์มนะคะ ทะเลาะกับตัวเองบ่อยด้วย อารมณ์แบบจะเข้ามาดีไหม อีกใจหนึ่งก็ไม่กล้า อีกใจหนึ่งก็อยากเข้ามามากๆนะคะ เหมือนตีกับตัวเองอยู่อะ โอเค ประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวน้ำขอดูไพ่เพิ่มเติมแล้วกันเนาะ ว่าสุดท้ายแล้วนะคะ อะไรคือสิ่งที่เขาไม่เคยบอกเพื่อนๆอีก ขอเป็นไพ่ Oracle ชุดนี้นะคะ นี่ Love Message Oracle Card เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าความในใจอะไรที่เขาไม่เคยบอก ความในใจอะไรคะที่เขาไม่เคยบอกกับเพื่อนๆ เขาอยากจะบอกนะคะว่าในตอนนี้น่ะ เขายังไม่สามารถเข้ามาอยู่ในชีวิตของเพื่อนๆได้นะคะ ยังไม่สามารถเป็นคนที่ดี คนที่จะเข้ามาอยู่เคียงข้างเพื่อนๆได้ เพราะฉะนั้นในตอนนี้เนี่ย ขอให้ปล่อยเขาไปก่อน ใช้ชีวิตของเพื่อนๆให้ดีที่สุดนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกเลยก็คือ เขารู้ว่าเพื่อนๆสมควรได้รับอะไรที่ดีนะคะ และหนึ่งในนั้นเนี่ย ตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่เขา เขาเลยแบบ ทะเลาะกับตัวเองแบบนี้ไงคะ อารมณ์แบบใจหนึ่งก็อยากเข้ามามากๆนะคะ แต่อีกใจหนึ่งก็รู้ดีว่าเขายังไม่อยู่ใน energy ที่สมควรจะได้รับความรักจากเพื่อนๆน่ะ อาจจะยังไม่ดีพอหรือว่ายังแบบไม่พร้อมนะคะ เขารู้สึกว่าเพื่อนๆมีด้านที่เขายังไม่เคยเห็นนะคะ อาจจะเป็นด้าน dark side ของเรา ด้านบ้าๆบอๆ ด้านที่ดูแบบ เถื่อนๆนิดนึงนะคะ <laughs> เขาบอกว่าฉันอยากรู้จักคุณในมุมนั้น ฉันอยากเห็นคุณแบบบ้าๆบอๆนะคะ ไม่ต้องแบบซีเรียสเลยออกมาสนุกด้วยกัน เขาอยากเห็นเพื่อนๆเป็นตัวของตัวเองนะคะ คนเรามักจะมีสองด้านนะคะ ด้านที่ดีกับด้านที่ไม่ดีเนาะ ซึ่งเขาอยากเห็นเพื่อนๆในเวอร์ชั่นแบบทุกๆเวอร์ชันนะคะ โดยที่ไม่ต้องอายเลย เขารู้สึกว่าเพื่อนๆนะคะ เป็นคนที่สมบูรณ์แบบตั้งแต่ที่เขาเจอมาเลยนะคะ เพื่อนๆดูสวย ดูหล่อ ดูมีเสน่ห์อะค่ะ แล้วเขาไม่รู้เลยว่าทำไมชีวิตของเขาเนี่ยถึงดึงดูด เหมือนโชคชะตาดึงดูดให้ได้มาเจอกัน ลึกๆในใจเขาก็แอบขอบคุณโชคชะตานะคะ ที่ทำให้ เขากับเพื่อนๆได้มาเจอกัน แม้ว่าเขาจะงงๆนิดนึงนะคะ ว่ามาเจอกันได้ยังไง เขาบอกว่าทุกสิ่งนะคะ ที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดมากๆ และในตอนนี้เขาต้องการเวลาที่จะฮีล ต้องการเวลาเยียวยาหรือรักษาจิตใจของเขานะคะ ถ้าเกิดเป็น vice versa และเขาเป็นฝ่ายทำให้เพื่อนๆเสียใจเนี่ย เขาก็อยากจะบอกว่า เหมือนเขาแบบ เขาก็เจ็บเหมือนกันนะคะ ที่เขาทำแบบนั้นเนาะ เขาบอกว่าเขาฝันถึงเพื่อนๆนะคะ และในความฝันเนี่ย ตัวเขามีอิสระ สามารถทำอะไรก็ได้แบบตามใจเขานะคะ และในความฝันเขากับเพื่อนๆแบบดูรักกันมากด้วย เขารู้สึกว่าเขามีความสุขอยากอยู่ที่นั่นตลอดไปเลยนะคะ เหมือนอยากจะอยู่ในฝันอย่างนั้นไปเรื่อยๆ ไม่อยากตื่นขึ้นมาเลยนะคะ ความในใจที่เขาไม่เคยบอกเพื่อนๆนะคะ เขาอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วตัวเขาเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะเดินจากไปนะคะ แต่เขาแค่รู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว มันคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วสำหรับเราสองคน แต่มันยังไม่ใช่การจากลานะ เพราะเขามั่นใจว่าเขาจะได้กลับมาเจอเพื่อนๆอีกครั้งแน่นอน เขารู้สึกว่ายังไงเราสองคนก็จะต้องได้เจอกัน เขารู้สึกว่าบางครั้งนะคะ เขาก็เข้าไม่ถึงเพื่อนๆนะคะ ฉันไม่สามารถที่จะเข้าถึงคุณได้เลย เพราะคุณดูลึกลับมากๆ แบบไม่สามารถที่จะคาดเดาอะไรได้นะคะ มันเลยทำให้เขาเกิดคำถามแบบ เขาไม่รู้ว่าเขายืนอยู่ตรงไหนในใจของเพื่อนๆ ไม่รู้เลยว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงนะคะ แล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าเพื่อนๆคิดอะไรรู้สึกยังไง เขาบอกว่าเพื่อนๆเป็นคนที่ฉลาดมากๆนะคะ คืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่เคยคุยกันอะไรแบบเนี้ย แล้วเขารู้สึกว่าเพื่อนๆเป็นคนที่แบบคุยด้วยสนุก ไม่เคยน่าเบื่อเลยนะคะ ถามอะไรก็รู้หมด แบบเป็นคนที่มีภูมิปัญญา มีสติปัญญา เขารู้สึกทึ่งนะคะ แบบคุยด้วยแล้วมันสนุกอะค่ะ เขามีความสุขทุกครั้งที่ได้แบบ คุยกับเพื่อนๆ เขาอยากให้เพื่อนๆนะคะ แบบเลิกบล็อกเขานะคะ สมมติว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีการบล็อกกันนะ ถ้าเขาเป็นฝ่ายบล็อกเนี่ย เดี๋ยวเขาจะปลดบล็อกนะคะ เพราะเขาคิดถึงเพื่อนๆ และต้องการที่จะติดต่อมา เขาบอกได้โปรดนะคะ เมื่อถึงวันนั้นเนี่ยคุยกับฉันด้วยนะคะ <laughs> คุยกับเขาหน่อย เขามีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะพูดกับเพื่อนๆเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นฝ่ายบล็อกเขานะคะ เขาก็บอกได้โปรดเลิกบล็อกฉันเถอะ ฉันคิดถึงเธอ และอยากคุยกับเธอจริงๆ ฉันมีเรื่องราวมากมายเลยที่จะพูดด้วยนะคะ เขาบอกว่า เหตุผลต่างๆที่เขาเจอในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนรอบตัวเพื่อนเขาครอบครัวเขาเนี่ย เขาผูกพันกับความคิดความเชื่อแบบนั้นมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ มันเลยเป็นเหตุผลที่บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะฟังคนอื่นมากกว่า เขาไม่เคยฟังหัวใจตัวเองเลยนะคะ เหมือนกับ ถ้าครอบครัวเขาเชื่อแบบไหน คิดแบบไหนเขาก็จะเชื่อตามครอบครัวของเขานะคะ เนี่ย มันเลยทำให้เขาแบบเหมือนปลูกฝังความคิดแบบนั้นมา ชอบฟังความคิดเห็นของคนอื่นก่อนนะคะ ที่จะตัดสินใจ เลยกลายเป็นว่าบางครั้งเขาก็ไม่ได้ตัดสินใจตามที่หัวใจเขารู้สึกนะคะ ใต้สำรับนะคะ เขาบอกว่า ฉันเห็นว่าคุณดูดีขึ้น และพยายามที่จะก้าวต่อไปกับชีวิตของคุณ แต่ฉันไม่แคร์หรอกนะว่าคุณจะคุยกับใคร หรือว่ามีใครดีกว่าฉัน เพราะฉันจะกลับมาแบบไฟท์เพื่อคุณน่ะ เขาจะกลับมาสู้ใหม่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แล้วเขาไม่สนใจเลยว่าเพื่อนๆจะแบบมีใครเข้ามาชอบหรือคุยกับใครอยู่นะคะ เพราะเขาแบบต้องการที่จะ น้ำรู้สึกว่าเขายังรัก ยังคิดถึงเพื่อนๆอยู่นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด เหมือนยังอยากที่จะสู้อยู่ ไม่ได้อยากยอมแพ้นะคะ และเขาบอกด้วยว่ามันไม่ใช่การจากลา เขามั่นใจ มา น้ำขอไพ่เดอะโรแมนนะคะ ขอดูความในใจที่เขาไม่เคยพูดกับเพื่อนๆหน่อย เขาอยากบอกอะไร ในสิ่งที่เขาไม่เคยพูด เขาไม่เคยบอกนะคะว่าเขาคิดถึงเพื่อนๆมากแค่ไหนนะคะ เนี่ย เพื่อนๆมีแรงดึงดูดที่ทำให้หัวใจของเขานะคะ รู้สึก คิดถึงอยู่ตลอด ฟังเพลงไหนก็คิดถึงเพื่อนๆนะคะ มันมี passion มันมีแรงดึงดูด เขาไม่เคยบอกนะคะว่าเขาเครียดมากแค่ไหน กับการที่ต้องแบบ ปรับ energy ของเขานะคะ เหมือนเขาพยายามที่จะเคลียร์เรื่องราวที่มันทำให้เขาเครียด ทำให้เขาปวดหัว เคลียร์อะไรที่มันเก่าๆทิ้งไปนะคะ เหมือนฉันพยายามที่จะเคลียร์พลังงานเก่าๆอยู่ เขาไม่เคยบอกนะคะว่าเขาได้รับสัญญาณนะคะจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ universe เนี่ย น้ำรู้สึกว่าตัวเขาก็สังเกตเห็นสัญญาณต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเขานะคะ แต่เขาอาจจะไม่เคยแสดงออก ไม่เคยพูด ว่าเขาเองก็รับรู้ได้ว่ามันเป็นสัญญาณมาจากแบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พยายามจะไกด์เขานะคะ เหมือนยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเกิดเขาไม่เคยรู้เรื่องสัญญาณเนี่ย เขาก็จะสังเกตเห็นว่า เหมือนในช่วงเนี้ยค่ะ มันอาจจะมีพลังงานแปลกๆที่ทำให้เขาแบบ นึกถึงเพื่อนๆอยู่ตลอดนะคะ ไม่ว่าจะฟังเพลงไหนหันไปเจออะไรนะคะ เขาก็มักจะนึกถึงหน้าเพื่อนๆ เขาไม่เคยบอกนะคะว่าเขาได้รับบทเรียนจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้แล้วนะ เพื่อนๆทำให้เขานะคะแบบได้เข้าใจเรียนรู้แล้วก็เติบโตขึ้นทางจิตวิญญาณนะคะ และเขาอยากขอโทษด้วยนะคะ ตอนนี้เขาเข้าใจบทเรียนที่ผ่านมาแล้ว มันทำให้เขาเติบโตขึ้น เขาไม่เคยบอกนะคะว่าเพื่อนๆน่ารักนะคะ อาจจะแบบ คิดในใจอะว่าน่ารักจังเลย ฉันตกหลุมรักเธออะไรอย่างเงี้ย <chuckles> และเขาไม่เคยบอกนะคะว่าเขารู้สึกได้ว่าเพื่อนๆคือคนที่ใช่ของเขา เนี่ย สิ่งที่เขาอยากพูดนะคะ คือแบบ จุกๆไปเลยแล้วกัน The Romance นะคะเนี่ย สิ่งที่อยู่ในใจเขาที่เขาไม่เคยบอก คือเขาอยากพูดความรู้สึกที่อยู่ข้างในใจนะคะ ว่าสิ่งที่เขารู้สึกกับเพื่อนๆน่ะ มันไม่ใช่แค่ความชอบทั่วไป แต่มันคือความรู้สึกว่าเราได้เจอใครสักคนที่แบบเราตามหา คนที่เรารู้สึกว่าคนคนนี้ เขามีบางสิ่งบางอย่างที่ อาจจะตรงใจเรา เขารู้สึกได้ถึงพลังงานของความรักแท้นะคะ ที่มีในตัวเพื่อนๆน่ะ แต่เขาอาจจะไม่เคยพูดออกมา น้ำขอข้อความชุดภาษาไทยแถวหนึ่งนะคะ ขอดูความในใจหน่อยที่เขาไม่เคยบอกนะคะ เขาไม่เคยบอกอะไรอีก ขอบคุณนะที่ผ่านมามีความสุขที่สุดแล้ว จับมือไว้ตลอดไปได้ไหม อย่าทิ้งกันนะ นี่คือสิ่งที่เขาไม่เคยบอกนะคะ จบไปนานแล้ว แต่ยังคิดถึงอยู่ทุกวัน ขอโทษนะ I love you นะคะ I do love you ฉันรักคุณจริงๆ I do เนี่ยคือการย้ำนะคะ ว่าเขารักเพื่อนๆจริงๆ บางทีการที่เราได้มาเจอกันอาจจะเป็นเพราะพรหมลิขิตนะคะ แม้ไม่อยู่ในชีวิตแต่อยู่ในหัวใจเสมอ ใต้สำรับนี่ไง เขากลัวว่าเขาอาจจะไม่ดีพอนะคะ มันเลยเป็นเหตุผลที่ตอนเนี้ยเขายังแบบไม่กล้าที่จะเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆ เขาเลยบอกว่าขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับชีวิตของตัวเอง และเขาเชื่อเสมอนะคะว่าการที่เขาได้เจอกับเพื่อนๆน่ะ มันคือพรหมลิขิต ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะต่อให้เพื่อนๆไม่อยู่ในชีวิตของเขาเนี่ย แต่เพื่อนๆอยู่ในหัวใจของเขาเสมอ เขายังคงคิดถึงเพื่อนๆอยู่ทุกวันนะคะ เดี๋ยวเราไปปิดท้ายด้วยคำแนะนำเนาะ น้ำขอไพ่ The Romance นะคะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไพ่ Angel ในการแนะนำนะคะ ว่าต้องการจะแนะนำอะไร ชัดๆ 4 ใบพอนะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ Angel บอกว่ามันจะมีโอกาสได้กลับมานะคะนี่ จะมีโอกาสได้กลับมาเจอกัน Yes confirm นะคะ ยังไงก็กลับมา สัญญาณ บอกว่าในอาทิตย์ อาจจะอีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้านี้นะคะ หรือว่าอาทิตย์ถัดไปเนี่ย อาจจะมีสัญญาณจากคนคนนี้เข้ามานะคะ ขอให้มั่นใจนะคะ ไพ่บอก มั่นใจได้เลยว่ายังไง ความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ย ใต้สำหรับเป็น perfect timing นะคะ เวลาที่เหมาะสม success โอเค จัดเต็มไปเลยนะคะ ไพ่นางฟ้า นางฟ้าบอกว่า ตอนนี้ขอให้โฟกัสที่ความสำเร็จของเรานะคะ กับโชคลาภที่จะเข้ามาในชีวิต เนี่ยความสำเร็จเรื่องการงานการเงินนะคะ หรือชีวิตของเพื่อนๆในตอนนี้จะได้รับโอกาส ได้รับสิ่งที่ดีนะคะ ขอให้มั่นใจ ว่าเราคู่ควรกับสิ่งที่ดีๆ และในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยมีสัญญาณว่าอาทิตย์ถัดไปนะคะ หรือว่าอีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้า จะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ พยายามคิดบวกไว้ มองโลกในแง่ดีนะคะเพื่อนๆ ชุดนี้นิดนึงนะ 3 ใบนะคะ ไพ่อยากแนะนำอะไร Think positive นะคะ คิดในแง่ที่ดี ปรับ energy นะคะ คิดในแง่ที่ดีไว้ เพื่อดึงดูดเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆเข้ามานะคะ รอคอยด้วยความสนุกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรักนะคะ พยายามแบบ สนุกสนานกับตัวเองอะ ยิ่งเพื่อนๆมีความสุขสนุกนะคะ มันจะยิ่งแบบกระตุ้นให้พลังงานอะดึงมาไวขึ้น หากเราไปเครียดไปทุกข์นะคะ มันจะเป็นการบล็อก energy เรา ให้เราได้รับช้าขึ้นนะคะ Success นะคะ ออกมา2ใบ ยืนยันนะคะว่ายังไงก็สำเร็จ Destiny ออกมา โอเค เป็นโชคชะตานะคะ ที่เพื่อนๆและเขาได้มาเจอกันเนาะ น้ำลืมดูไพ่ตอนต้นนะคะ ว่ามีลัคนาราศีใดบ้างที่เด่นๆของเขานะคะ แต่จริงๆก็สามารถดูได้ทุกราศีเลย ขอให้รับแต่สิ่งที่ดีกลับไปเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวน้ำจะแปะลัคนาราศีที่เด่นๆไว้ให้ข้างบนนี้นะคะ เพื่อนๆ นี่คือราศีที่เด่นๆของเขานะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วเนี่ยก็ขอให้รักกันนานๆ ใครที่ยังไม่เจอนะคะ ก็ขอให้ได้เจอไวๆ ใครที่กำลังเศร้านะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ และขอบคุณสำหรับการกด Subscribe กดไลค์ และคอมเมนต์ที่น่ารักด้วยนะคะ ไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ วันนี้ก็บ๊ายบาย